สวัสดีครับ ผมนายสุชาติ มุ่งโตกลางครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมาสอนการใช้โปรแกรมแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ และแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ โปรแกรมที่ช่วยแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ ก็จะมีข้อความภาษาไทยนะครับ ให้พิมพ์ภาษาไทยลงตรงนี้ แล้วก็ข้อความภาษาอังกฤษก็จะมาแปลขึ้นตรงนี้ครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ พิมพ์คำว่าไทยดีกว่านะครับ ลองดูก็มาที่เครื่องมือนะครับ คลิกเลยครับ นี่ครับ มาที่คำว่าแปลนะครับ หรือกด คอนโทรล ที ก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้คำที่แปลออกมาจากไทยมาเป็นไทยนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ เราไปดูโปรแกรมอันที่สองกันดีกว่าครับ โปรแกรมที่สองที่แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนี่ครับ เราสามเราก็พิมพ์ข้อความภาษาอังกฤษลงไปนะครับ แล้วก็จะมาแปลข้อความภาษาไทยตรงนี้ครับ ลองดูครับนี่ครับ กดแปลตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับ ก็เลื่อนมาคำที่ตกลงนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ภาษาไทยนะครับ ที่แปลออกมาจากภาษาอังกฤษนะครับ ขอจบการสอนทั้งสองโปรแกรมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ